เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใสค่ะ ซึ่งลูกชิ้นของเราเราทำเองเป็นลูกชิ้นของทางร้านเลยค่ะ เป็นสูตรของที่นี่ค่ะ ใช้เนื้อวัวแท้ๆเลย ไม่ผสมแป้งอะไรเลยนะคะ เป็นเนื้อวัวแท้ๆใช้ส่วนของขาหลังมาทำลูกชิ้นทำให้ลูกชิ้นมันจะมีความหนึบนุ่มเหนียวอร่อย ทางร้านขาย100 ลูก 240 จะมีลูกค้าประจำบางคนก็สั่งครั้งละ1,000 ลูก 2,000 ลูก ช่วงเทศกาลก็ 2,500 ลูก 3,000 ลูกอย่างเงี้ยค่ะยิ่งมีสั่งกับทางร้านอยู่เรื่อยๆค่ะ ถ้า1,000 ลูกขึ้นไปก็ล่วงหน้าให้นิดนึงค่ะเพราะว่าจะได้เตรียมเนื้อเพื่อจะไว้ทำเผื่อให้ลูกค้าแล้วก็ทำขายหน้าร้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ1,000 ลูกขึ้นไปสัก 2 วันค่ะ แต่ถ้าแบบ100 ลูก 200 ลูก 500 ลูกเงี้ยมาหน้าร้านได้เลย ลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็ลูกชิ้นเอ็นนะคะ ลูกชิ้นเอ็นเนี่ยบางครั้งลูกค้ามาเอ๊ะทำไมไม่ได้ทานลูกชิ้นเอ็นเราจะบอกว่าลูกชิ้นเอ็นอ่ะมันมีน้อย ลูกชิ้นเนื้อเนี่ยเราทำออกมา 100 กิโล จะมีลูกชิ้นเอ็นมาแค่ 10% ก็ประมาณสัก 10 โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีน้อยมาก บางครั้งก็ไม่มีเลยบางครั้งลูกค้ามาเอ๊ะอยากจะทานลูกชิ้นเอ็นก็ไม่ได้ทาน <laughs> อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีน้อยค่ะ ถ้าเอาชัวร์เลยนะคะ ก็ก่อนเที่ยง ส่วนช่วงเย็นก็ 5-6 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าลูกชิ้นบางทีทำมายังไม่เสร็จค่ะ ก็คือเราจะทำวันต่อวันค่ะ แต่ละรอบเราก็ทำแค่เหมือนเราคำนวณว่ามันพอขายประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก่อนเที่ยงน่าจะชัวร์กว่า รอบเย็นบางวันก็มีบางวันก็ไม่มี อันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเนื้อที่เรามาทำลูกชิ้นอีกทีหนึ่งถ้าเนื้อมาสวยมากๆเอ็นก็ไม่ค่อยมีนะคะมันก็มีเหตุผลของมันอยู่ บางทีทำมาก็ไม่มีเอ็นเลยก็มีค่ะ เนื้อสดที่ร้านเราก็จะใช้เป็นเนื้อสันในมันจะมีความนุ่มหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เส้นมีแค่ 3 เส้นนะคะ ก็จะมีเส้นหมี่ขาว เส้นเล็ก เส้นใหญ่ 3 เส้นให้ลูกค้าได้เลือก ผักก็จะมีแค่ถั่วงอก ผักโรยเป็นขึ้นช่ายต้นหอมค่ะ น้ำซุปเราใช้กระดูกไก่ เราใช้โครงไก่ เพราะว่าโครงไก่เนี่ยมันจะมีความหวานเวลาเรามาทำน้ำซุปอะค่ะ แล้วมันก็จะไม่ค่อยมีไข่เหตุผลที่เราไม่ใช้กระดูกวัว เพราะว่ากระดูกวัวมันจะมีไข่เยอะ เวลาทำแล้วน้ำมันจะไม่ใส เราก็เลยเลือกใช้กระดูกไก่ในการมาทำน้ำซุป ใช้กระดูกไก่โครงไก่ค่ะ ต้มกับน้ำแล้วก็ปรุงรสตามสูตรของที่ร้านเลยค่ะ มันก็จะมีความใสน้ำซุปหวานกลมกล่อมทานเปล่าๆเป็นน้ำซุปก็ได้เพราะมันลงตัวมากๆ บางคนก็ไม่ปรุงเลยก็ได้ก็มีนะคะ ทานแบบไม่ปรุง ส่วนใหญ่ลูกค้าถ้าแบบเป็นลูกค้าประจำเลยอ่ะเขาก็จะไม่ปรุง คือเขารู้ว่าที่เนี่ยไม่ต้องปรุงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เด็กจะชอบลูกค้าจะติดใจความร้อนของน้ำซุปคือร้อนมากการันตีเรื่องความร้อนของน้ำซุปเลยค่ะที่นี่ตั้งไว้นานแค่ไหนน้ำซุปก็ยังร้อนมากี่ครั้งก็ชอบความร้อนของน้ำซุปที่นี่อิสลามทานได้นะคะที่ร้านเพราะว่ากระเทียมเจียวเราอะไม่มีหมูไม่มีกากหมูกระเทียมเจียวเราก็เจียวเองทำเองเครื่องปรุงทุกอย่างที่ร้านเราจะคัดสรรของคุณภาพมาทำทั้งพริกป่นทั้งพริกน้ำส้ม เราจะมาโม่เองทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนค่ะพริกน้ำส้มเนี่ยเราทำเองเพราะเราดอง เราใช้พริกสดมาโม่มันจะมีความเปรี้ยวแต่ไม่โดดนะคะมีเนื้อพริกเผ็ดๆบางคนก็ใส่แค่พริกน้ำส้มอย่างเดียวก็ทานได้แล้วค่ะบางคนก็เอาใส่ถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มกับลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ได้เปรี้ยวโดดมากค่ะเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะพริกป่นแล้วก็โม่เองก็ใช้พริกแห้งเอามาตากแล้วก็ไปโม่คือเราใส่ใจรายละเอียดจุดเล็กจุดน้อยเราก็ใส่ใจค่ะเราใส่ใจเรื่องคุณภาพเพราะว่าทุกอย่างมันจะได้ลงตัวเวลามาทานกลับบ้านเนี่ยเครื่องปรุงเราก็ใช้เครื่องปรุงแบบเดียวกับที่ทานที่ร้านนะคะเพราะว่าบางคนลูกค้าแบบเอ๊ะทำไมแบบทานที่นี่กับกลับบ้านเครื่องปรุงอะไรไม่เหมือนกันแต่ที่นี่รับรองเลยค่ะว่าเหมือนกัน ทางร้านไม่ได้ทำเป็นเนื้อเปื่อยอะค่ะเนื้อเปื่อยอะมันน่าจะเหมาะกับน้ำข้นมากกว่าน้ำใส จะเป็นเหตุผลหลักๆที่เราเลือกที่จะมีแค่เนื้อสดกับลูกชิ้นทานง่ายทานได้ตลอดก็คือไม่ว่าจะทานกลางวันหรือทานช่วงเย็นกลางคืนเอาแบบเบาๆท้องไม่ต้องแบบมื้อหนักมาก ทำไมถึงชื่อรสเยี่ยมก็เยี่ยมสมชื่อเพราะว่าลูกค้าเขาบอกก็เยี่ยมสมชื่อนะทุกอย่างทั้ง น้ำซุปลูกชิ้นทุกอย่างที่อยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเยี่ยมสมชื่ออันนี้ลูกค้าเขาว่ากันมาอย่างนั้นค่ะ เริ่มแรกเลยอ่ะคุณพ่อขายที่อนุสาวรีย์ชัยแถวอนุสาวรีย์ชัยค่ะพอหลังจากนั้นก็ย้ายมาขายที่โชคชัย 4จะเป็นแผงลอยก่อนนะคะยังไม่ได้ขึ้นตึกจากนั้นก็ขยับขยายมาเรื่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะรวมๆแล้วประมาณ40กว่าปีค่ะ เดิมทีขายแต่เฉพาะกลางคืนกลางวันไม่ขายแต่พอลูกชายมีครอบครัวก็เพิ่มรอบมาเป็นรอบกลางวันกลายเป็นว่า ขายทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะตอนนี้ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะมี ลูกชายลูกสะใภ้จะขายกันช่วงตอน 10 โมงเช้ารอบเช้านะคะ 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นรอบเย็นก็จะต่อ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ขายต่อเนื่องช่วงเย็นเหมือนเดิม ก็มีหลากหลายนะคะลูกค้าส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่ลูกค้าจะชอบสั่งก็คือเส้นหมี่ขาวจะเป็นเส้นที่ขายดีที่สุดของที่ร้านนะคะก็จะเป็นเส้นหมี่ลูกชิ้นแล้วก็เขาอาจจะสั่งเป็นลูกชิ้นแยกมา1ชามอะไรอย่างนี้เบสิกเลยที่เขาสั่งกันนะคะบางทีก็เป็นเส้นหมี่เนื้อสดอย่างเดียวแล้วก็มีลูกชิ้นแยกอีกชามหนึ่งหมี่แห้งหมี่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเส้นหมี่เป็นเส้นที่ขายดีที่สุด ค่ะลูกค้าประจำบางคนที่เขามาทานบ่อยๆเราก็จะค่อนข้างรู้ใจว่าคนนี้เอาเหมือนเดิมนะคะอะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาทานอะไรอะไรเงี้ยจริงๆที่นี่ลูกค้าชอบอีกอย่างหนึ่งคือเสน่ห์ของที่นี่คือจำลูกค้าได้จำว่าลูกค้าทานอะไรไม่ใส่อะไรไม่ใส่กระเทียมเจียวไม่ใส่ถั่วงอกไม่ใส่ซีอิ๊วดำไม่ใส่คือเราจะใส่ใจ เกี่ยวกับลูกค้าที่เขามาอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางคนมาพอเราบอกว่าพี่เอาเหมือนเดิมนะเขาก็รู้สึกเอ๊ะทำไมจำได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ประทับใจ ค่ะ ไกลสุดอยู่8 ริ้วค่ะ 8 ริ้วอยุธยาชลบุรีสัตหีบคือไม่ใช่แบบว่ามาเที่ยวแล้วก็แวะทานไม่ใช่นะคะคือขับรถมาขับเพื่อมาทานที่นี่เลยขนาดว่าตอนที่ไม่ได้ให้นั่งทานเขาก็ยอมที่จะแบบเอาใส่ถุงหรือเอาชามมาเองแล้วก็ไปนั่งทานในรถเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปรับตัวไปเพื่อที่จะว่าอยากจะมาทานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งใจมาไม่ได้แบบมาแล้วแวะมาทานไม่ใช่ค่ะเขาตั้งใจเพื่อที่จะมาทานที่นี่โดยเฉพาะค่ะ ถ้าวัยนี่ต้องบอกว่าตั้งแต่ รุ่นคุณปู่รุ่นลูก รุ่นหลานเป็นรุ่นๆกันมาเลยค่ะกินกันตั้งแต่บางทีท้องอยู่แล้วก็คลอดลูกโตลูกก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นครอบครัวกันไปเลยคือแบบอ้าวมาแล้วแบบเอ้ยโตแล้วน้องโตแล้วเห็นตั้งแต่อยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้คือที่ร้านจะมีลูกค้าทุกเพศทุกวัยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คืออยู่แถวๆนี้แหละค่ะโซนนี้บางคนก็อยู่โซนนี้แต่ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นก็ยังกลับมาหาเราก็คือยังคิดถึงเราเราก็ต้องขอบคุณลูกค้าตรงนี้ด้วยที่ยังแบบเหนียวแน่นกับทางร้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดีใจที่บางคนลูกค้าบอกเอ้ยย้ายบ้านไปแล้วนะแต่ว่า ก็คืออยากทานบางทีก็ขับรถมา ค่ะ วันหยุดเนี่ยทางร้านไม่มีเปิดทุกวันก็คือว่าไม่ได้ตั้งเป็นวันหยุดมันไม่แน่นอนนะคะคือมีธุระถึงจะหยุดเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะยังไม่ได้ตั้งวันหยุดตายตัวบางเดือนก็ไม่หยุดเลยก็มีค่ะโทรเช็คนิดนึงค่ะโทรเช็คนิดนึงค่ะเบอร์ทางร้านเช็คโทรได้ตลอดค่ะมาไม่เสียเที่ยวกันบางคนแบบหิ้วท้องมาเลยแบบมาไกลหรือบางคนก็ลงเครื่องมาจากต่างประเทศลงเครื่องหิ้วท้องมาเลยจะมากินที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องรบกวนลูกค้าโทรเช็คนิดนึงว่าวันนี้ร้านเปิดไหมจะได้ไม่เสียเที่ยวเวลามาเบอร์โทรที่ร้าน 081-208-5353 ค่ะ แล้วก็จะมีทางเพจ Facebook ก็ได้นะคะเป็นเพจลูกชิ้นรสเยี่ยมเลยค่ะเราก็จะลงในเพจไว้ว่าวันนี้ร้านปิดนะอะไรอย่างนี้ก็เช็คในเพจได้ สั่ง Delivery สั่งผ่านโรบินฮูดได้ค่ะ ตรงนี้เข้ามาในซอยโชคชัย 4นะคะร้านจะตั้งอยู่ปากซอย 53 เข้ามาปุ๊บเห็นซอย 53 ก็คือหาที่จอดได้เลยค่ะร้านอยู่ปากซอยเลยหาง่ายสังเกตถ้ามาจากต้นซอยร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะรอบๆแถวนี้จุดสังเกตที่สังเกตที่ร้านได้ง่ายก็จะมีหมู่บ้านตอลมโชคตรงข้ามหมู่บ้านตอลมโชคที่เป็นจุดสังเกตค่ะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยประมาณเที่ยงถึงบ่าย 2 โมงค่ะ ลูกค้าก็จะค่อนข้างแน่นหน่อยค่ะ ถ้าเป็นช่วงเย็นประมาณ 6 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ ลูกค้าจะหนาแน่นช่วงนั้น อันนี้เราพูดถึงวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลอดทั้งวัน ชามธรรมดาเนี่ยเราจะขายที่ 40 บาท พิเศษก็ 50 บาท แต่ถ้าเป็นเกาเหลา ธรรมดา 50 พิเศษ 60 ค่ะ ลูกชิ้นเปล่า 100 ลูก 240 50 ลูก 120 บาท ได้หมดค่ะ ชามละ100ก็ได้ค่ะ ขอให้สั่งค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ คือเท่าไหร่เราก็ทำให้ค่ะ คือบางคนก็แบบไม่อยากจะกินหลายชาม แต่อยากจะกินชามเดียวแบบอิ่มเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกินทีเดียวก็ กินแบบเพิ่มลูกชิ้น 50 บาท เพิ่มลูกชิ้น 100 บาท อะไรแบบนี้เพิ่มไปในชามเลย แล้วก็ทำให้ได้ค่ะนี้เราก็ ต้องขอบคุณลูกค้าที่ยัง จะกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสก็ยังนึกถึงร้านลูกชิ้นรสเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
Why you keeping me waiting? Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me. Why you keeping me waiting?
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.